สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้Kruyokeจะมาอธิบายแบบฝึกหัดบทที่สาม เรื่องการลบจำนวนสองจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกินสิบ หน้าที่ เจ็ดสิบสองถึงแปดสิบเอ็ด เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ แบบฝึกหัดบทที่สาม เรื่องการลบจำนวนสองจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกินสิบนะคะ มาดูข้อ สามจุดหนึ่ง กันค่ะเด็กๆ การลบโดยการเอาออกนะคะ ในตัวอย่างนี้เขาให้ส้มโอมาสามลูกค่ะ เอาออกไปสองลูก ส่วนที่เอาออกนะคะ จะมีวงกลมล้อมรอบแบบนี้นะคะ สาม เอาออกไปสอง เหลือเท่าไหร่เราก็มาดูส่วนที่อยู่นอกวงกลมค่ะ เหลือหนึ่งนั่นเองค่ะ มาดูข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง กันนะคะ เขาให้มาแก้วมังกรมาทั้งหมดหกลูกค่ะ เอาออกไปเท่าไหร่คะเด็กๆ เอาออกไปสอง เด็กๆก็เขียนลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนี้เลยค่ะ เอาออกไปสอง คราวนี้เราอยากรู้ว่าเหลือกี่ลูก เราก็มาดูค่ะว่าส่วนที่อยู่นอกวงกลมตรงนี้เหลือกี่ลูกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลืออยู่สี่ ดังนั้น หก เอาออกไปสอง ก็เหลือสี่นั่นเองค่ะ ในข้อ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม และ หนึ่งจุดสี่ ให้เด็กๆลองทำเองนะคะ ต่อมาค่ะ ในข้อที่สองใหญ่ เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องสี่เหลี่ยมและเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ ในตัวอย่างเขาให้ไก่มาทั้งหมดสามน่องค่ะ เอาออกไปหนึ่ง เหลือเท่าไหร่คะ เหลืออยู่สองนั่นเองค่ะ ถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คำว่าเอาออกแทนเครื่องหมายลบนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ แทนเครื่องหมายลบตรงนี้ค่ะ คราวนี้มาดูข้อที่ สองจุดหนึ่ง กันบ้างค่ะ เขาให้โดนัทนักเรียนมากี่ชิ้น เด็กๆมานับพร้อมครูเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งหมดเจ็ดชิ้น เด็กๆใส่เลขเจ็ดตรงนี้ได้เลยค่ะ เอาออกไปกี่ชิ้นคะ เอาออกไปสองชิ้น ตรงนี้นะคะ เหลือกี่ชิ้น เราก็มานับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือห้าชิ้นนั่นเองค่ะ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ เอาเจ็ดตั้ง ลบด้วยสอง เหลือห้าค่ะ แบบนี้นะคะ ให้เด็กๆจำเอาไว้ว่า เราต้องนำเลขมากมาตั้งนะคะ ในการลบ เพราะว่าเราจะเอาเลขน้อยมาลบเลขมากไม่ได้ค่ะ ในข้อที่ สองจุดสอง สองจุดสาม ให้เด็กๆฝึกทำเองนะคะ ต่อมาค่ะ ในข้อที่สามใหญ่ ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์การลบ ในตัวอย่างนี้นะคะ เขามีไอศกรีมมาให้นักเรียนทั้งหมดห้าโคนด้วยกันนะคะ เอาออกไปสองโคน เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสามโคน จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ ตามรูปนี้เลยนะคะ มาดูข้อที่ สามจุดหนึ่ง กันค่ะ เรามาลองฝึกทำกันนะคะ มีไม้บาร์บีคิวอยู่ทั้งหมด สี่ อันค่ะ สี่ไม้เนาะ เราก็ใส่เลขสี่เลย เอาออกไปเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม เอาออกไปสาม เหลือกี่ไม้คะ เหลือหนึ่งไม้นะคะ ที่อยู่นอกวงกลมเราก็ใส่เลขหนึ่งเลยค่ะ ดังนั้น สี่ลบสาม เหลือหนึ่งค่ะ ในข้ออื่นนะคะ เด็กๆต้องลองทำเองนะคะ ต่อมาค่ะ การลบโดยการเปรียบเทียบ มาดูค่ะ ในข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ มีกิฟต์มาให้นักเรียนกี่อันคะ ช่วยกันนับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีกิฟต์ทั้งหมด แปด อันค่ะ มีหวีกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สาม อัน เขาอยากรู้ว่ามีกิฟต์เนี่ยมากกว่าหวีกี่อัน เราก็มาเปรียบเทียบจำนวนโดยการโยงมาแบบนี้ค่ะ โยงอันที่มันเท่ากันก่อนนะคะ อ่ะ จับคู่กันค่ะ มาดูส่วนที่เหลือค่ะ ที่กิฟต์มันมากกว่าหวีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีกิฟต์อยู่ห้าอันที่มากกว่าหวี ดังนั้นมีอยู่แปด ลบออกไปสาม เหลือห้าค่ะ อันนี้เราหาส่วนต่างนะคะ นำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ แปด ลบสาม เท่ากับห้าค่ะ อันนี้เราหาส่วนต่างเปรียบเทียบจำนวนกันนะคะ ต่อมาข้อ หนึ่งจุดสอง ให้เด็กๆลองฝึกทำเลย ต่อมาค่ะ สองจุดหนึ่ง เขามีมะม่วงสุกมาให้นักเรียนอยู่ สี่ ผล มีมะม่วงดิบอยู่ สอง ผลค่ะ เราก็จะมาหาส่วนต่างกันนะคะ หรือหาผลลัพธ์กัน โดยการเราเอามาเปรียบเทียบค่ะ ลากมาให้ตรงกันก่อนนะคะ จะมีมะม่วงสุกที่มากกว่ามะม่วงดิบ หรือพูดอีกอย่างคือ มีมะม่วงดิบน้อยกว่ามะม่วงสุกอยู่ สองผลนั่นเองค่ะ เราต้องดูคำถามที่เขาถามเรามานะคะ ต้องดูโจทย์ดีๆนะคะ เด็กๆ ว่าอยากรู้ว่าน้อยกว่าหรือมากกว่านะคะ เรานำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ เอาสี่ตั้ง ลบด้วยสอง เท่ากับสองค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ต่อมาข้อที่ สองจุดสอง เด็กๆลองฝึกทำนะคะ มาดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ ในหน้านี้นะคะ เราก็จะมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบกัน โดยการดูตัวอย่างนะคะ ในข้อนี้เขาบอกว่า สอง มากกว่า หนึ่ง อยู่เท่าไหร่ เราก็มาเปรียบเทียบจำนวนกันค่ะ ดูนะ มากกว่าเท่าไหร่ ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ เราก็เอาสองตั้ง ลบด้วยหนึ่งค่ะ สองลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะ เหลือหนึ่งนั่นเองค่ะ เราก็ใส่เลขหนึ่งตรงนี้เลย หรือหนึ่งน้อยกว่าสองอยู่หนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ ในข้อที่ สามจุดสอง สามจุดสาม ให้เด็กๆลองฝึกทำเองนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นการลบโดยความสัมพันธ์ของการบวกและการลบค่ะ ในตัวอย่างนี้มีนมทั้งหมด แปด กล่องด้วยกันค่ะ เป็นนมช็อกโกแลตเนี่ย ห้ากล่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยากรู้ว่าเป็นนมรสหวานกี่กล่อง เราก็เอาแปดค่ะ ไปลบห้า เด็กๆลองชูนิ้วขึ้นมาก็ได้นะคะ แปดลบห้าเหลือสามค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ ต่อมาค่ะ มาลองทำกันนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง โจทย์เขาบอกว่ามีโบสีฟ้าและสีแดงทั้งหมด เก้า อันค่ะ ทั้งหมดเลยนะ เป็นโบสีฟ้าเนี่ย หก อัน อ่ะ อยากรู้ว่าเป็นโบสีแดงกี่อัน เราก็นับค่ะ เอาเก้าตั้งนะคะ ลบด้วยหก เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสามนั่นเองค่ะ ก็ใส่ลงไปเลย อ่ะ ในรูปภาพเขาจะแบ่งมาให้ชัดเจนแล้ว เด็กๆก็เอามาตอบได้เลยค่ะ และนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ เก้า ลบ หก เหลือ สาม นั่นเองค่ะ อ่ะ ข้อ หนึ่งจุดสอง เด็กๆลองฝึกทำนะคะ ต่อมาค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนกันบ้าง หกบวกสี่ได้สิบ คราวนี้คุณครูอยากรู้ว่า สิบ ลบหก เหลือเท่าไหร่คะ ชูนิ้วขึ้นมาเลยค่ะเด็กๆ อ่ะ มีอยู่สิบ ลบออกไปหกเลยค่ะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสี่นั่นเองค่ะ อ่า คราวนี้ในส่วนตรงนี้ค่ะ เขาให้สี่มา เราก็จะเอาเลขตรงนี้ค่ะ เอาสิบนะคะ มาลบกับสี่เหลือเท่าไหร่คะ สลับกันมั่ง เมื่อกี้สิบลบหกเหลือสี่ถูกไหมคะ คราวนี้สิบลบสี่เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ ใครตอบครูได้บ้างเอ่ย มีใครตอบคุณครูได้บ้างคะ สิบลบสี่ก็เหลือหกนั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นการบวกเลขและลบเลขโดยเลขมันสัมพันธ์กันนะคะ ในส่วนตรงนี้ให้เด็กๆลองฝึกทำเองเลยนะคะ ต่อมา มาดูกันค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม และเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบค่ะ ข้อที่ สามจุดหนึ่ง มีข้าวโพดทั้งหมด สิบ ฝักค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นข้าวโพดเหลือง สองฝัก เด็กๆใช้สีเหลืองนะคะ ระบายตรงนี้ไปได้เลย สองฝัก อ่า ตรงนี้นะ เป็นสีเหลืองนะคะ อ่า คราวนี้คุณครูอยากรู้ว่าเป็นข้าวโพดสีม่วงเนี่ย กี่ฝัก เราก็เอา สิบ ตั้งลบด้วย สอง ค่ะ ชูนิ้วขึ้นมาก็ได้ค่ะ อ่ะ สิบ ลบออกไป สอง อ่ะ จะเหลือกี่ฝักคะ เหลือ แปด ฝักนั่นเองค่ะ ดังนั้นข้าวโพดสีม่วงมีทั้งหมด แปด ฝัก เด็กๆก็ระบายข้าวโพดสีม่วงไปเลยนะคะ แปด ฝัก คุณครูใช้วิธีการวงกลมให้นะ เด็กๆต้องใช้เป็นสีม่วงนะคะ ระบายข้าวโพดไปเลย แปด ฝักนะคะ อ่า ส่วนตรงเนี้ยเป็นข้าวโพดสีเหลือง ครูใช้สัญลักษณ์กากบาทนะคะ อ่า คราวนี้นำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ สิบ ลบ สอง เท่ากับ แปด นั่นเองค่ะ ในข้อต่อไปให้เด็กๆลองทำเองนะคะ ต่อมาค่ะ สามจุดสี่ การลบด้วยศูนย์ คราวนี้ง่ายมากเลยค่ะเด็กๆ ในตัวอย่างนะคะ มีหวีอยู่สองอัน เอาออกไปกี่อันคะ ไม่ได้เอาออกไปเลย แปลว่า ศูนย์นั่นเองค่ะ เราก็ตั้งเป็นประโยคสัญลักษณ์แบบนี้เลยค่ะ สองลบศูนย์เท่ากับสอง มาดูข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง กันบ้างค่ะ มีกล่องอยู่ทั้งหมด ห้ากล่องค่ะ เด็กๆก็เขียนลงไปเลย ห้า ลบเท่าไหร่คะ เขาเอาออกไปกี่กล่องคะ ไม่ได้เอาออกไปเลย ก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์ค่ะ ห้าลบศูนย์เหลือ ห้า นั่นเองค่ะ เพราะว่าศูนย์ไม่มีค่านะคะ ในข้ออื่นเด็กๆลองทำนะ ไม่ยากเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ในหน้านี้ให้เด็กๆลบเหมือนกันค่ะ สิบลบศูนย์ได้เท่าไหร่คะ คุณครูบอกแล้วว่าศูนย์ไม่มีค่าใช่ไหมคะ ก็จะได้สิบค่ะ ลบกับตัวอะไรก็จะได้ตัวนั้นนะคะ ในข้ออื่นให้เด็กๆลองทำเองนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนกันไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมกลับมาทบทวนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Kruyoke ขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาพบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ